อีกหนึ่งเรื่องในบรรยากาศในช่วงนี้ครับเรื่องของปรากฏการณ์เอลนิโยครับคือเรื่องของฝ่าฝนในช่วงนี้จะเป็นอย่างไรการบริหารจัดการน้ำเป็นสิ่งสำคัญครับโดยทางเลขาธิการสำนักงานทรัพยากรน้ำแห่งชาติครับได้ลงพื้นที่ที่จังหวัดอำนาจเจริญในการติดตามสถานการณ์น้ำครับและมีการหาแนวทางในการจัดการภัยแล้งเรื่องของน้ำอุปโภคบริโภคบ่ให้พี่น้องประชาชนได้รับผลกระทบครับ นายสุรศรีกิติมณฑลครับเลขาธิการสำนักงานทรัพยากรน้ำแห่งชาติพร้อมคณะลงพื้นที่ที่จังหวัดอำนาจเจริญเพื่อตรวจราชการติดตามสถานการณ์น้ำและติดตามการดำเนินการตามมาตรการรองรับฤดูแล้งปี สองพันห้าร้อยหกสิบหกทับสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่จังหวัดอำนาจเจริญโดยมีว่าที่พันตรีอดิศักดิ์น้อยสุวรรณผู้ว่าราชการจังหวัดอำนาจเจริญพร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการที่เกี่ยวข้องให้การต้อนรับและเข้าร่วมการประชุมนำเสนอปัญหาเรื่องน้ำที่เกิดขึ้นในแต่ละพื้นที่ครับ โดยเลขาธิการสำนักงานทรัพยากรน้ำแห่งชาติได้บอกว่าการลงพื้นที่เทื่อนี้นี่เนื่องจากในปีนี้คาดการณ์ว่าจะเกิดปรากฏการณ์เอลนิโยก็ได้ลงพื้นที่เพื่อตรวจราชการติดตามสถานการณ์น้ำและติดตามการดำเนินการตามมาตรการรองรับฤดูแล้งในพื้นที่ของจังหวัดอำนาจเจริญซึ่งประกอบไปด้วยในพื้นที่ของตำบลนาจิกตำบลไก่ค่ำอำเภอเมืองอำนาจเจริญอีกหนึ่งพื้นที่คือตำบลค่ำเขื่อนแก้วอำเภอชานุมานเพื่อรับฟังปัญหาจากพื้นที่พร้อมกับหาแนวทางร่วมกันในการแก้ไขปัญหาซึ่งจะแก้นั่นจะเน้นเรื่องของการบริหารจัดการน้ำเรื่องของการอุปโภคบริโภคก่อนเพื่อบ่ให้ขาดแคลนในฤดูแล้งและคอยดูเรื่องน้ำเพื่อการเกษตรต่อไปนั่นเองครับ